อู้ เป็นฮ้อนคัก แดดจังสิไคอยู่ แต่ผ้าแห้งไวอยู่ดอก มาตกหยังยามนี้ เอ้า โอ้ย เนาะ กูสิซักผ้าลางเทื่อก็ได้
เจ้าสิขุดไปถมไสนี่พ่อใหญ่เหี่ยว
เออ ขุดมาเทพี้ หม่องมันมีขี้ตมพี้
พุ้นบ่ เอามา แต่ว่าจ่ายสดงดเสื้อเบื่อทวงเด้อป๋า บ่มีเซ็นเด้ ค่าแรงข่อยหั่น โอเคอยู่บ่
ฟ้าวเฮ็ดนั่นเป็นหยังมึงหั่น
เออ
ก็ตกแลงมาบัดนี้แอ่วอยากกินเหล้าเด้หั่น
โอ้ย บ่ต้องห่วงดอกพ่อ สบายอยู่แล้ว ข่อยบ่ได้ขี้คร้านกันแล้วนะ ว่าแต่ค่าแรงมันโอเคแล้วนะ บ่ต้องห่วงพ่อใหญ่
อารมณ์ดีเนาะมึงนี่ บ่คือจังซุมื้อเว้ย
โอ้ย ก็ธรรมดาแล้วเนาะ มื้อแลงข่อยนัดผู้สาวไว้ สิออกเดท แต่ว่ามารับจ้างเจ้าก่อนนี่แหละ เดี๋ยวสิบ่มีเงินเลี้ยงผู้สาวจังนี้ เดี๋ยวโทรมาอีก โอ้ยเนาะ เตือนอยู่ เอ้า แม่ยอดยาหยีของกูตัวนี้ หามเลย เดี๋ยวได้ป๋า บ่ทันได้จบความ โทรมาแล้ว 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 <laughs> เห็นบ่ ตายยากอยู่ผู้สาวข่อย ฮัลโหลตัวเอง
ฮัลโหลพี่ สะดวกคุยหรือเปล่าเนี่ย
แน่นอน
หนูว่าจะชวนพี่อะไปงานแต่ง
ฮะ อะไรนะ
หนูว่าจะชวนพี่อะไปงานแต่ง
อ๋อ เหรอ
ใช่อะ พอดีทางนี้ก็ยุ่งมากเลยอะ ก็เลยไม่มีเวลาไปแจกการ์ดเชิญพี่อะ คนกันเองก็เลยโทรชวนเลยแล้วกัน ถ้าพี่สะดวกก็มานะ
อันนั้นพี่ดีใจด้วยนะ
ขอบคุณมากนะ นึกว่าจะไม่อวยพรซะละ เห็นเงียบๆ นึกว่าเป็นไร
ไม่ พี่ไม่เป็นไร
ถ้าว่างก็มานะพี่ มากินข้าวที่บ้านก็ได้
จ้า ไม่เป็นไร นะ โอเคจ้ะ โอเค
ก็บักห่านี่คือเข้าฮ่มไวแท้ คนนั้นถามหาค่าแรงนำกู เอ้า เว้านำแล้วบ่ปากอีก
นั่นมีอยู่คือกัน ผู้ลูกชายนี่ ลูกชายก็จบวิศวกรค่ะ ทำงานได้ 10 กว่าปีแล้วเด้ อยู่เอกชน อยู่บริษัทผลิตเครื่องยนต์ อะไหล่เครื่องยนต์ อยู่สระบุรี เงินเดือนก็บ่น้อยเด้ค่ะ
ซ้ายนะครับ ข้างซ้าย ช้าๆ นะครับ
พี่ มื้อนี้เฮาสิไปเลาะไสดี เอ้า คือเป็นจั่งซั่น
มึงก็ถามกูอีกบ่หัวข้อ บ่มีอารมณ์เว้านำมึงดอก ไปนี่ นี่ นี่ ไป
โอ้ บักเบียร์ บักห่านี่ ไปไสมานี่ เอ้า เพื่อนเซเวอยู่จั่งซั่นนี่
เฮ้ย สูอย่าถามละกูหลายเถาะ สูฮู้อยู่บ่ กูเป็นอิหยัง เฮ้ย ซุมนี่ ไปไป พากันหนีไปหาเล่นพุ้น ในบับในบ้าพุ้นไป
โอ้ย ไอ้ทราย คันมันผู้ฮ้ายคักก็เซาไห้ซะ
ที่ว่ากู
เอ้า ก็มีแต่เจ้าหั่นตั๊ว เจ้าเป็นหยังลูกพี่ ผู้ใดเฮ็ดเจ้า บอกข่อยมาดู
แม่น เดี๋ยวข่อยจัดการให้
กูขอบใจพวกสูหลายๆ เด้อน้องๆ เด้อ แต่ว่ากูบ่ได้เป็นหยังดอก นี่ ไม่หยังดอก สูไปหาเล่นโลด ไปไป
ให้ซุมข่อยไปหาเล่นว่าติ
เอา สูมานั่งหยังอยู่นี่ ไปเถอะแม่ กูบอกให้แม่
อย่าว่าลูกน้องเว้าจั่งซั้นจั่งซี้เด้ออ้าย เจ้าเป็นอิหยังบอกข่อยมาดู
สูสิฟังอีหลีบ่ คือเรื่องมันเป็นจั่งซี้ตั๊วสู
บอกซะก่อนจั่งไห้
กูสิไห้เขาจั่งเว้าว่าได้ทีนี่ กูจะให้กูตั้งท่าเนี่ยสูก็ได้
เอานะ เป็นอิหยังก็บอกข่อยมาดู
เออ ว่าผู้สาวกูหนีไปแต่งงานอิหยังวะ โอ้ย
สาวใดเดะนี่พี่ ที่หนีไปแต่งงานน่ะ
สาวเข็มฮู้จักอยู่บ่
โอ้ สาวเข็มผู้วัดนั่นบ่อ้าย
แม่น
โอ้ย เขาตอนนี้ผู้ว่าตั้งแต่โดนแล้ว
แม่นอยู่ บ่แม่นฆ่ากันหรอบุ
ฆ่ากันบ่อยู่นี่
ถามบักเดชทำไม
แม่นอีหลีอ้าย
เดี๋ยวแต่ก่อนนี่ยังเห็นซ้อนกันอยู่
กอดแอวกันบ่
มึงก็ตั๋วกูคักแท้ มาขี้ใส่จังใจกูคักแท้ นะ มึงคิดเบิ่งเอา อยากสแต็กตำบักหุ่งปานใด ฝนตกรินนั่น กูต้องแล่นไปซื้อมาให้ ฟ้าตกฝนลง กูฟ้าวไปซื้อให้
อ้าว ก็ลมบ่มีสติคือได้ตากฝนไป
กูก็ว่าอยู่
สูเยาะเย้ยบ่อย่างนี้ บ่เป็นกำลังใจกูเลยเนาะ ถ้าว่าปวดหัวนี่ ได้แนวคาดผมนั่น ไกลปานใดกูต้องแล่นไปซื้อมาให้
ปวดหัวแล้วอยากได้แนวคาดผม ปวดแนวใดนี่
ก็ยังว่า ที่ว่าปวดแขนปวดบ่า อยากได้นาฬิกา วนตามอำเภอคลองถมเขายวน กูก็แล่นไปซื้อมาให้อยู่เด้ มันก็เฮ็ดนำกูได้ มึงว่า เอ้า กูก็ว่า เอ้า มันทำร้ายจิตใจกูคักแท้เลยเด้
โอ้ย สร้างได้เอ้ย เจ้าจะไปหาคุณหลาของคนเฮานี่ กูก็แล้วมันบ่แก้วเนาะ บางเทื่อเนื้อคู่เจ้า เจ้าก็ยังหาบ่พ้อซื่อ
ยังหาบ่ทันพ้อ มึงเฮ็ดจั่งใดซั่น กูจั่งสิหาเห็น คันว่าเนื้อคู่กูน่ะ
เอ้า เจ้าสิไปย้านหยังพี่ เกิดอยู่โรงพยาบาลมื้อละ 100 200 พุ้น ไปนำเบิ่ง
แม่นเด้อเนาะ เฮ้ย โว้ กูหยอกกูเล่นบ่อยู่นี่ กวนกูบ่อยู่ สู้แล้วกวนกูบ่อยู่นี่ ให้กำลังใจกูบ่ได้ติ
ข้อยบ่ฟังหลาย ข้อยสิไปแล้วเด้
มึงสิไปหยัง
ไปหาผู้สาว
ผู้สาว มึงยังมีผู้สาวอยู่
ห่วย มีตั๋ว บ่ได้ผู้ฮ้ายคือเจ้าเนาะ
เฮ้ย
แล้วแบบไปนำเลยพี่
ไปเฮา ไปนำกันสองคนนี่ล่ะ คันเจ้าสิให้อยู่นี่ เอ้า ซั่น
อิหยัง
แนวแก้ช้ำใจ ดื่มเพื่อให้ลืมเธอ พี่เอ้ย
โอ้ย ขอบใจหลายๆ เด้อ กูสู้เด้อ น้องนุ่งลูกหลานเด้อ โอ้ อย่าลืมสู้ขอบใจกู โอ้ย ขอบใจหลายๆ เด้อ สู้บ่ได้ไปไสนี่
กะงานแต่งเอ้ยเข็มหั่นเด้
บัง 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 งานแต่งอีเข็มมาตี ถามเลย กูสิบี้ถิ่มซะเนาะ อย่างเนี้ยดอก เล็กหน่อยเสียดายเด้ อย่างนี้ โอ้ย มึงจะเล่นหยังกระดักกระดอแท้ กูขี้บ่ออก ฆ่ามึง
แม่นหยัง
โอ้ย เซาเล่นเถาะ
เอา มันสิเกี่ยวกันจั่งใด ข่อยกะดีดมาข่อยพี้แหม
ให้กูตั้งสมาธิเพลงก่อน ไปเก็บคักบัด
อันฟ้าวๆ แหน่เถิน มันสวยล่ะพี่เอ้ย สิไถอยู่บ่นาหั่นน่ะ
ก็บักบงน้อยมื้อเช้าติ มึงฝานให้กูกินอยู่หั่น มึงไปเก็บมาไส หวานบ่ได้ล้างบุ ฝนมาฟ้าใหม่ เชื้อโรคแฮงหลาย โอ้ย
มันเกี่ยวหยังกับข่อย ข่อยก็ห่อมาสิมากินใส่เที่ยงแหม มากินกับแจ่วบองแหม เจ้าต้องไปกินก่อน นี่มาโทษเฮาอยู่
แซ่บว่ะ เว้ย บ่มาตักน้ำไว้นี่เนาะ บัดนี้เนาะ บักใดเป็นขี้ผู้สุดท้ายวะ บ่ตักน้ำมาไว้เด้อวะ
โอ้ย เนาะ แต่แม่นยากเนาะ
กูเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เอาดากกันหาสังกะสีโลด ยากหลายก็ได้
ฮะ มึงใส่กูดากหูดสังกะสีวะติ เน่ามึงเอ้ย ทีนี้กูก็แสบไปแฮงเลย มึงจะ อันหาไม้ลำปอให้กูจักสองอันดู
ให้หาไม้ให้อีก
เออ มีบ่อยู่นี่ หามึง
โอ้ย บ่มีแล้ว
บ่มีก็เอาไม้หยังมาก็ได้ ฟ้าว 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 กูสิฟ้าวไปเฮ็ดเวียก
โอ้ยเนาะ เออ เออ ถ้าเอาหนึ่ง
โอ้ย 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 ไปเนี่ยเถาะ มึงกี่กล้ามคาดากกูเลยนี่ ฆ่ามึง แล้วกูขี้กูแสบดากกูแฮงแล้ว มึงจะเอามาหาที่แตกหยัง แนวดีพาเอาน้ำไผ่หาดาก ห้ามเลย ไปทางไหนแล้ว ไปมันก็ได้ตัว กล้ามคาดากบ่แฮงเลย นี่แค่ขาง นี่ นี่แฮงมันยากดากที่โรงพยาบาลนี่เนาะ บ้า เอาไป
เอ้า เจ้าพี่ออกมายังทางอยู่นี่
ยัง มึงไปยืนตายยังอยู่หั่น เงาเอ้ย โอ้ เป็นไงบัดนี้ ยะบ่
อิหยัง โอ้ นี่มาตายหยังกันเนี่ย โอ้ยเนาะ เหี้ย
โอ้ เจ็บเบิดแฮงย่างอะ
นี่เลย ไปไปไป
ขาลอยเลย
นี่อะไรจิกแจกหลายหลาย
มึงอะนะ
เอามาหลาย
กูสิได้เฮ็ดขี้เกียจเด้อ
นั่งได้อยู่บ่
ยกขากูขึ้นดู
โอ้ เอา
เออ โอ้โห เศร้าๆ เด้อ เย็นจักสิเสียเด้อ
เป็นหยัง
โอ้ย ไทบ้านไทเมืองเพิ่นฮู้ บ่ตายย้อนขี้แตก กูอยากอายคนว่ะ
จักแหล้ว อันต่อยมาซั่นใดก็กินจนเบิด ข่อยว่าอยู่
โอ้ย มันก็แซ่บเนาะ ไปสิฮู้ว่ามันสิขี้แตกขี้แตนครับปานนี้ ซั่นกูบ่ได้กินมัน
กินหยังก็ลื่นบ้านลื่นเมืองเขา เจ้ามันตั้งท่าอ่อนซื่อๆ ดอกพี่ แต่ข่อยกินบักหลายนึงข่อยยังมาเป็นหยังอยู่ ซื่อๆ อยู่เด้ล่ะ
โอ้ย แม่นมึง ธาตุแข็งเนาะ
อ่อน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  บ่ได้ดอกเจ้า
เวน ต้องใส่มาไถนา ขุดไปกูสิได้เงินนำเขาอยู่บัดนี้
เป็นอิหยัง
มึงสิคาแต่ขี้อยู่นี่บ่ เมื่อยแอแลอยู่นี่ มึงนี่เฮ็ดให้กูเสียการเสียงานเด้อ
ข่อยน่ะ
เออ
โอ้ย จังสิก็มาโทษกันเนาะสู งืดหลาย อันผู้กินกับเจ้าแหม กับเจ้าจ่มอยากบ่แม่นบ่
ชีวิตกูนี่เฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมมาหยังกระดักกระดอแท้
เจ้าคือว่าจั่งซั่นพี่
อันว่าทุกข์ยากบ่พอ อยู่เฮือนก็บ่มีเงินใช้ สิมาเฮ็ดเวียกได้เงินก็มาขอซ้ำกำสัตว์อีกเพิ่นแหม กูสิมาไถนา เขาเจ้าจ้างมาไถนานี่ กูยังบ่มีปัญญาไปไถเขาเจ้าอยู่นี่ ชีวิตกูเฮ็ดบาปมาหลายบ่
เป็นนำปากเจ้าหั่นนะ บ่ได้เกี่ยวดอก
ซั่นล่ะมึงน่ะ คันเว้านี่ โอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่ ไป โอ้ย เนาะ ครับเนาะ
เอาไปทำไมหั่นนะ
บ่ทันแล้ว
โอ้ย ไปไถทำไงบ่เนาะนางเนาะ